โปรดทราบเครื่องบินของสายการบิน Blue Planet เที่ยวบิน BP 2020 พร้อมแล้วที่จะออกเดินทางไปยัง 747 Cafe ขอเชิญผู้โดยสารทุกท่านขึ้นเครื่องได้ณทางออกหมายเลข 17 ขอบคุณครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมและเพื่อนๆแหมเปิดหัวมาพอได้ไหม <laughs> เป็นกัปตันนะครับ จะพาไปคาเฟ่นะครับ 747 Cafe เป็น โบอิ้งนะครับคาเฟ่อยู่บนเครื่องบินนะครับ ที่ลาดกระบัง พอมาถึงก็รู้ว่าอ๋อตรงนี้แต่ก่อนเรามาบ่อยมากนะครับ แต่ก่อนพานักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับ มากินอาหารตรงนี้นะครับ จะเป็นร้านอาหารปิ้งย่าง 168 แล้วก็ร้าน เดอะริงใช่ไหมฮะ เดี๋ยวนี้ก็น่าจะปรับเปลี่ยนรูปแบบนะครับ หรือว่าอาจจะเปลี่ยนเจ้าของไปนะครับ คือแถวลาดกระบังเนี่ยมันจะใกล้สนามบินนะครับ ก็ จะมีกิจการที่เกี่ยวกับ พวกทัวร์อะไรเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ ร้านอาหารก็เยอะ ตรงนี้จะเป็นถนนหลวงแพ่งนะครับ เป็นถนนที่ต่อจากอ่อนนุชลาดกระบังขาออกนะครับ ช่วงระหว่างตลาดเก่าหัวตะเข้แล้วก็ที่จะไปออกมอเตอร์เวย์เส้นสีเหลืองนะครับ ก็มีที่จอดรถกว้างทีเดียวนะครับ ก็เป็น Boeing 747-400 นะครับของ Orient Thai มี Cargo Load เปิดเอาไว้ด้วยนะครับที่ใส่สัมภาระนะครับ ไม่รู้ขึ้นไปได้หรือเปล่านะครับ ด้านบนไม่มีห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำจะอยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็ จะขึ้นไปเนี่ยจะต้องซื้อตั๋วก่อนนะครับ 120 บาท พอขึ้นไปข้างบนก็เอาไปแลกเป็นกาแฟหรือว่าเครื่องดื่มนะครับ ถ้าราคาเกิน 120 ก็ไปจ่ายเพิ่มส่วนต่างเป็นเงินสดที่หน้าเคาน์เตอร์ได้เลยนะครับ จะเห็นว่าเขาทำสูงเลยทีเดียวนะครับ การออกแบบ นี่เขาก็เพิ่งเปิดเมื่อ 26 ธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ผมก็ มาช่วงบ่ายแล้วก็เป็นวันจันทร์ก็คนน้อยหน่อยนะครับเขาก็จำกัดคนด้วยนะครับ ถ้า คนเยอะเนี่ย ได้ครั้งละ 60 คนนะครับ ประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งนะครับ แล้วบางจุดถ่ายรูปนี่ก็ต้องไม่เกิน 5 นาทีนี่นะครับ ซื้อตั๋ว 120 บาทจะเป็นเหมือน boarding pass ขึ้นเครื่องเลยนะครับ 120 บาท ผมก็ว่าแฟร์ดีนะครับ แต่ว่าข้างๆเขามากัน 4 คน <laughs> ก็คิดหนักเหมือนกันนะครับ เขาบอกว่ามีการลงทุนไปมากกว่า 50 ล้านบาททีเดียวนะครับ คือด้านในเนี่ยเขาจะเป็นการดีไซน์ ตกแต่งใหม่นะครับ ไม่ได้ใช้แบบว่าให้ดูเหมือนภายในของเครื่องบินนะครับ บางท่านอาจจะเคยไปต่างประเทศนะครับ ที่เอามาทำเป็นร้านอาหาร หรือว่าที่พัทยาก็มีใช่ไหมผมยังไม่เคยไปนะครับ ลูกสาวเคยไปแล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในกันก่อนนะครับ เนี่ยนะครับจะเห็นว่าเขาเอาออกจนเหลือแต่โครงเหล็กนะครับ เปลือยๆหรือว่าแบบ loft style หรือว่าจะเป็น Industrial Design นะครับ ก็จะทำให้ดูกว้างขึ้นนะ คือรื้อด้านข้างด้านบนออกหมดเลยนะครับ พวกที่ใส่กระเป๋าฮะ overhead compartment ขนาดมาตอนบ่ายมองไปมองมายังคนเยอะอยู่เลยนะครับ ไม่ค่อยมีที่นั่งเดี๋ยวผมจะออกไปถ่าย ด้านนอกก่อนแล้วกันนะครับ ตรงนี้เป็น overview exit นะครับ หรือประตูทางออกตรงปีกเครื่องบินเนี่ย แล้วก็จะออกไปได้นะครับ ที่เมื่อกี้ ถ่ายข้างล่างจะเห็นคน ยืนอยู่ตรงนี้กันเยอะเลยนะครับ เนี่ยนะครับก็จะ มีว่าถ้าคนเยอะเนี่ยจะออกมาได้กี่คนนะ 4 คนนะครับ แล้วพื้นข้างล่างก็จะเป็นโครงเหล็กนะฮะ ดูหวาดเสียวเหมือนกันนะครับสำหรับคนที่ กลัวความสูงนะครับ นี่ก็น่าจะเป็นไฮไลท์จุดหนึ่งนะครับ ที่ถ้ามาแล้วก็ควรจะมาถ่ายรูป ตรงนี้นะครับเซลฟี่เช็คอินนะครับ ผมจะเดินออกไปตรงปีกเครื่องบินนะ โอ้โห ต้องใช้ความระมัดระวังหน่อยนะครับ มัวแต่ถ่ายอาจจะอันตรายนะครับ ตรงนี้ก็คง ต้องจำกัดคนออกมานะครับ ถ้าใครไม่กล้าก็ไม่เป็นไรนะครับเนี่ยมองกลับไปนะครับ เราจะขึ้นไปข้างบนก่อนครับ 747 เขาก็จะมี upper deck กันใช่ไหมฮะ ด้านบนก็จะนี่นะครับ เป็นเหมือนเป็น lounge นะครับ เป็น โซฟา แล้วก็เดี๋ยวจุดสำคัญก็คือข้างหน้านะครับ cockpit หรือว่าห้องนักบินนะครับ ให้มาถ่ายรูป ตรงนี้ก็คงถ้าคนเยอะนี่ก็ต้องเข้าคิวกันนะครับ จะมีหมวกกัปตันให้ใส่ด้วยนะครับ ผมก็ลองใส่ดูนะครับ เขาบอกว่าจะมีชุดนักบินแล้วก็ชุดแอร์ ให้บริการเช่าด้วยนะครับ เท่ไปเลย แต่ว่ามุมนี้ถ่ายยากนะครับ มันแคบจริงๆต้องถ่ายจากด้านข้างนะครับ 2 คนแล้วมันจะเห็นข้างบนนะครับ ที่มีอุปกรณ์ปุ่มอะไรเยอะๆเนี่ย มันก็ยังมีอยู่นะครับ เพราะเป็นของจริง โอเค เดี๋ยวเราจะกลับไปด้านล่างนะครับ ก็ด้านล่างเนี่ยจะมีการจัดไฟซึ่งค่อนข้างสวยทีเดียวนะครับ แล้วก็จะสังเกตว่าที่นั่งเนี่ยจะไม่มีโต๊ะใหญ่นะ จะเป็นโต๊ะเล็ก2ข้าง ก็ทำให้ดูกว้างทีเดียว โซนด้านหน้านี่จะคล้ายๆบนเครื่องบินนะครับ แต่ด้านหลังเนี่ยมันจะเหมือนเป็นโครงเหล็กนะครับ ก็สวยไปอีกแบบนึงนะครับ อันนี้ก็อยู่ทางด้านหลังเครื่องบินแล้วนะครับ หลังสุดก็จะเป็นAPU นะครับ เป็นเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเลี้ยงระบบของเครื่องบินนะครับ ก็ถ่ายรูปได้ ส่วนทางด้านหน้าก็จะเป็นเหมือนมีที่นั่งแล้วเป็นเหมือนเครื่องยนต์นะครับ ให้เข้าไปนั่งถ่ายรูปได้ โต๊ะยาวนี่เขาบอกว่าเป็นชิ้นส่วนของปีกเครื่องบินนะครับ แล้วก็วางกระจกลงไปถ่ายรูปตรงนี้ก็สวยทีเดียวนี่นะครับ ผมมองไปด้านนอกก็มีคน ไปถ่ายรูปที่ปีกเครื่องบินนะครับ เรากำลังนั่งรอเครื่องดื่ม ผมได้เลือกเครื่องดื่มที่ราคา 120 บาทพอดีนะ ไม่ต้องเสียเงินเพิ่มด้วย จะให้ดูว่าเนี่ยนะฮะมีปลั๊ก USB นะครับ ปลั๊กสำหรับ ชาร์จมือถือโน้ตบุ๊กนะครับ ก็มีทุกโต๊ะเลยนะครับ นอกจากเครื่องดื่มแล้วก็จะมีขนมเค้กด้วยนะครับ ก็ มานั่งทานเล่นได้เนี่ยนะครับ ชั้นล่างในไฟจะ สีสวยทีเดียวนะครับ ถ่ายรูปออกมา ขออภัยนะครับ ผมไม่ได้ถ่ายเมนูเครื่องดื่มมานะครับ แล้วก็ไม่ได้มีความเชี่ยวชาญเรื่องเครื่องดื่มด้วย เขาบอกว่าเนี่ยจะมีกาแฟ อาราบิก้านะครับของ บ้านปางขอนจังหวัดเชียงรายนะครับ ซึ่งเป็นกาแฟหนึ่งในโครงการพระราชดำริด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการ กระตุ้นเศรษฐกิจไทยนะครับ ก็คลิปนี้ก็คงประมาณนี้นะครับสำหรับบรรยากาศของร้าน 747 Cafe นะครับ สนใจก็ ไปดูที่เพจได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลิงก์ไว้ที่ช่อง description นะครับ ร้านเปิด 8 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะครับ ก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้ว Boo Planet กลับมาใหม่คลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ